ผู้หญิงที่ฮ่องเต้เฉียนหลงรักที่สุดในชีวิตนั้นก็คือฟู่ฉาฮองเฮานะครับ ฟู่ฉาฮองเฮามาจากตระกูลฟู่ฉานะครับ เขาได้แต่งงานกับเฉียนหลงตั้งแต่สมัยปีที่ห้าของหยงเจิ้ง หยงเจิ้งเป็นคนเลือกฟู่ฉาฮองเฮาให้กับเฉียนหลงด้วยตัวเอง เนื่องจากว่าเขารู้ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง perfect นะครับ ทั้งหน้าตาจิตใจแล้วก็ความรู้ความสามารถนะครับ หลังจากทั้งคู่แต่งงานกันเนี่ยเฉียนหลงกับฟู่ฉาฮองเฮาก็รักกันมากหวานมากนะครับ พอหลังจากที่เฉียนหลงได้ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมครับ ทั้งคู่ก็ยังรักกันแบบหวานแหววมากนะครับ คนที่เฉียนหลงใช้ชีวิตมากที่สุดในบรรดาสนมต่างๆก็คือ ฟู่ฉาฮองเฮานะครับ เฉียนหลงเคยพูดไว้นะครับ การที่เฉียนหลงเนี่ยเขาสามารถบริหารประเทศได้อย่างสบายใจไม่ห่วงข้างหลังนะครับ เพราะว่ามีฟู่ฉาฮองเฮานี่แหละครับ ถ้าอยากรู้ว่าฟู่ฉาฮองเฮาดีขนาดไหนลองจินตนาการว่าผู้หญิงในอุดมคติที่ดีที่สุด perfect ทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นฟู่ฉาฮองเฮาทั้งสวยจิตใจกว้างขวาง มีความรู้ มีความสามารถ นอกจากนั้นนะครับฟู่ฉาฮองเฮาทั้งทั้งที่มาจากตระกูลใหญ่แล้วใช่ไหมครับ แต่นิสัยเขาไม่โอ้อวดเลยนะครับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างถ่อมนะครับ และเป็นคนประหยัดนะครับ ในหนังหลายๆเรื่องจะมีฉากที่ฟู่ฉาฮองเฮาอยากให้ทุกคนแต่งตัวเรียบง่ายนะครับ ซึ่งอันนั้นก็มาจากประวัติศาสตร์จีนก็คือฟู่ฉาฮองเฮาเป็นคนนำเทรนด์ในการแต่งตัวให้ไม่ใช้พวกเครื่องเพชรต่างๆนานานะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับที่ฟู่ฉาฮองเฮาเสียชีวิตนะครับ หลังจากที่ฟู่ฉาฮองเฮาเสียชีวิตเนี่ยเฉียนหลงค่อนข้างที่จะเศร้าอย่างหนักนะครับ และเขาก็ได้ทำโทษขุนนางหลายคนเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเขาได้ จัดการเรื่องงานศพของฟู่ฉาฮองเฮาไม่ดีนะครับ และหลังจากงานศพของฟู่ฉาฮองเฮานี่แหละ นิสัยของเฉียนหลงเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ มีนักประวัติศาสตร์หลายๆท่านก็บอกว่านี่คือคือจุดเปลี่ยนของนิสัยของเฉียนหลงนะครับ และนี่ก็คือเรื่องเล่าของฟู่ฉาฮองเฮานะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีกคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำออกมานะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ